ตุ้มนะครับเนาะที่ตอนไม่เป็นกิ่งกระโดงมันแตกต่างจากกิ่งนะครับเนาะเก่ายังไดกิ่งสร้างรากสร้างใบเก่ายังไดนะครับเนาะ สังเกตเนาะกิ่งเก่าเนาะครับเนาะว่าเป็นกิ่งกระโดงกันบ่เขาก็แตกใบมาแล้วนะครับเนาะเขาก็แตกกิ่งนะครับเนาะมาแล้วนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยแล้วกิ่งมันเป็นกิ่งสีน้ำตาลเข้มไปแล้วเนาะอ่ามันก็บ่เป็นหยังดอกกิ่งสีใดก็ตามเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาแตกกิ่งอ่าแตกใบนะครับเนาะหรือแตกตาของแต่ละกิ่งออกไปแล้วนะครับเนาะการที่เขาเนาะจะแตกตาไหมหรือว่าแตกกิ่งแขนงไหมเขาก็ต้องมาตัดให้เขาแตกตรงที่กิ่งแขนงเขาหรือตาเขาก็คือซื้อนี้นะครับเนาะหรือซื้อยังซี่เนาะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นก็คือตานะครับเนาะของเขาเคยใส่แล้วนะครับเนาะมันบ่สามารถแตกซ้ำได้นะครับเนาะมันก็ต้องตัดตรงนี้นะครับเนาะในการแตกตาไหมนะครับกิ่งมันก็จะน้อยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น บ่คือกิ่งกระโดงเนาะที่เขาเรียกใส่นะครับเนาะนี่กิ่งกระโดงที่เขาเรียกใส่คือเป็นกิ่งใหญ่ นะครับเนาะประมาณซ้ำเหรียญห้าเหรียญสิบเนาะตาเนาะครับเนาะก็ยังหลายนะครับเนาะกิ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบนะครับสามสิบตาเพราะว่าเขาก็ตัดทรงอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับเนาะตายังบ่ทันได้ใส่นะครับเนาะอ่าตายังบ่ทันได้แตกแขนงเนาะอ่าเวลาไปปลูกนะครับเนาะเขาก็จะแตกกิ่งแขนงขึ้นมานะครับเนาะอ่าเพื่อที่จะเลี้ยงใบนะครับเพื่อจะเลี้ยงแขนงใหม่นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็จะเฮ็ดให้ถือใจลูกค้าเพราะว่าเป็นกิ่งกระโดงที่ตายังบ่ทันได้ใส่งานยังบ่มีแขนงขึ้นนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้ ผมก็เลยพยายามบังคับนะครับเนาะให้ต้นนะครับกิ่งพันธุ์ผมมีกิ่งแขนงหลายๆเพื่อจะตอนนะครับเนาะในการขยายพันธุ์เองหรือจะตอนในการ ขายหรือจำหน่ายนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะผมก็เลยเลือกกิ่งกระโดงเลือกทำให้มีกิ่งกระโดงนะครับเนาะแล้วก็ตอนขายเฉพาะกิ่งกระโดงกิ่งใหญ่ๆนะครับเนาะเพื่อจะให้ถึกใจลูกค้านะครับความยาวก็อยู่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนเปียงถึงห้าสิบเซนกล่องในการส่งมีประมาณนั้นนะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากได้เนาะกิ่งบักขามเลียนบักขามเทศบ่ว่าจะเป็นพันธุ์เพชรนนไทยนะครับเนาะพันธุ์เกษตรยักษ์หรือพันธุ์สีชมพูก็มีจำหน่ายนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับเนาะกิ่ง ตุ้มตอนลากเต็มเต็มนะครับถ้าลากบ่เต็มบ่ส่งบ่ขายนะครับเนาะ กิ่งบักขามเลียนบักขามเทศพันธุ์สีชมพูแล้วก็พันธุ์เพชรนนไทยนะครับเนาะสิบกิ่งแถมหนึ่งกิ่งยี่สิบกิ่งแถมสามกิ่งเนาะครับเนาะกิ่งละสามสิบห้าบาทเอาจังไดก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้สำหรับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนกะสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ